ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยประสบปัญหาแบบนี้เนี่ยไม่ต่างจากผมนะครับ ก็คือพอเวลาที่เรามีงานนะครับที่มันจะต้องใช้สมาธิสูงๆแล้วเนี่ย เช่นพวกงานในการอ่านหนังสือสอบนะครับ เขียนบทความ research งานต่างๆ ซึ่งเราไม่รู้มันจะสิ้นสุดตรงไหน บางทีผมแค่คิดถึงมันนะครับ ยังไม่ได้ทันเริ่มทำเลยเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำละ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้พลังงานสมอง พลังงานกายเยอะมากๆแน่นอนนะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เริ่มทำสักทีครับ ผมไม่ได้เริ่มทำงานสักทีจนสุดท้ายก็เลยกลายเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ผมอยากจะแก้ไขปัญหานี้ครับ ก็เลยมาเจอเทคนิคหนึ่งครับที่มีชื่อว่า pomodoro ครับ เทคนิคนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงครับ อันนี้ผมทดลองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ ก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังถึงเทคนิคนี้นะครับ และวันนี้ผมไม่ได้มาพร้อมเทคนิคอย่างเดียวนะครับ ผมยังมาพร้อมกับ template Notion นะครับที่ผมใช้ในการจัดการชีวิตตัวเองนะครับ จัดการงานต่างๆ แล้วก็มีระบบ pomodoro อยู่ในนั้นด้วยนะครับ เทคนิคนี้จะเป็นยังไงนะครับ template ใช้ง่ายขนาดไหนนะครับ ก็ลองมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนเป็นแบบผมนะครับ คือถ้าเรามีงานที่มันมีโอกาสที่จะกินเวลาเราได้แบบไม่จำกัดเนี่ย แบบไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดตรงไหน แล้วก็ต้องใช้สมาธิสูงนะครับ เช่น งานประเภทการอ่านหนังสือสอบ การอ่านหนังสือเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ งานที่เกี่ยวกับการวางแผนต่างๆ หรืองานที่เป็นการ research เขียนบทความแล้วเนี่ย ผมก็มักจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของงานนะครับ ก่อนที่จะเริ่มลงมือเสียอีก สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการทำให้ผมเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งครับ ทำอะไรไม่เสร็จสักที ต้องรอใกล้ๆกับ deadline ส่งงานนะครับ ถึงจะมีกระจิตกระใจลุกขึ้นมาทำงานนั้นๆ ผมเลยไปเจอวิธีหนึ่งมาครับ ซึ่งวิธีนั้นเนี่ยมีชื่อว่า pomodoro นะครับ ซึ่งเขาก็บอกไว้ว่าครับ การผัดวันประกันพรุ่งของคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเลยครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมักจะชอบความสบายครับ ถ้าอะไรที่เป็นงานที่ต้องใช้เวลานานๆ แบบไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ แบบพวกเรื่องของการอ่านหนังสือสอบเนี่ย ร่างกายก็มักจะบอกไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าเจอเรื่องแบบนี้มาเนี่ยอย่าไปทำมันเลยนะ อย่าให้ร่างกายทำมันเลย นั่นก็เลยเป็นที่มาครับว่าเรามักจะขี้เกียจเมื่อเจองานประเภทนี้นั่นเองครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาครับว่าเทคนิค pomodoro เนี่ยเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำงานประเภทนี้ได้แบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็เลยจะมีวิธีครับว่าให้เราทำงานครั้งหนึ่งเนี่ยแค่เพียง 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับ เพื่อเป็นการหลอกสมองของเราก่อนนะครับว่าให้รู้สึกเจ็บปวดน้อยลงแล้วก็เริ่มลงมือทำทันทีนั่นเองครับ โดยวิธีและหลักการของ pomodoro เนี่ยมีอยู่ 5 ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ครับ คือ 1 เราเลือกก่อนครับว่าเราจะทำงานอะไรนะครับ โดยเรามีเทคนิคคือเราจะเลือกแค่งานเพียงงานเดียวในช่วงนั้นๆนะครับ ขั้นตอนที่2ครับ เราตั้งเวลา 25 นาทีครับ ขั้นตอนที่3 คือเราลงมือทำอย่างเต็มที่ในเวลา 25 นาทีนั้นครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราเสร็จ 25 นาทีนั้นเนี่ยเราก็ทำการพัก 5 นาทีพอทำครบ 4 เซตเนี่ยเราก็ค่อยพักนานขึ้นครับ เป็น 15-30 นาทีต่อเซต หลังจากที่ผมได้ลองวิธีนี้มา 2-3 เดือนครับ สิ่งที่เห็นและชัดเจนมากก็คือ ผมรู้สึกว่าตัวเองครับ ได้เริ่มทำงานที่มันยากๆแบบนี้โดยที่อิดออดน้อยลงครับแล้วก็เริ่มทำทันทีแล้วตอนที่ทำเนี่ยก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นครับส่วนการเริ่มกดเวลาเนี่ยผมว่ามันมีผลมากกับผมนะครับที่ทำให้ร่างกายของเรารู้ว่าเนี่ยมันคือการเริ่มงานแล้วนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะโฟกัสกับงานนี้งานเดียวแล้วก็ทุ่มเทกำลังทั้งหมดไปที่ 25 นาทีนี้เพราะเรารู้สึกว่าอีกแป๊บเดียวเราก็ได้พักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้งานที่เราทำออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันได้มากกว่าตอนที่เราไม่กดเวลาอีกด้วยซ้ำครับวันนี้ก็อยากจะมาลองแนะนำเทคนิคนี้นะครับให้ทุกคนลองเอาไปใช้นะครับเผื่อชีวิตการทำงานของเราจะดีขึ้นนะครับซึ่งมันเริ่มง่ายๆเองครับเพียงแค่เรามีนาฬิกาจับเวลานะครับเชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์ตอนนี้เนี่ยก็มีนาฬิกาจับเวลาของเราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แอปพลิเคชันหรือระบบที่มันดีขึ้นมาหน่อยนะครับในแอปมือถือเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า BeFocus นะครับซึ่งผมใช้อยู่นะครับเป็นแอปพลิเคชันของฟรีก็จะสามารถเลือกการตั้งเวลาแบบ pomodoro ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้ระบบที่มันสามารถสรุปหลายๆอย่างนะครับเห็นเรื่องของการจัดการงานของเราได้นะครับวันนี้ผมก็มี template pomodoro บน Notion นะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรีเช่นเดียวกันครับส่วนใครอยากรู้ว่ามันใช้งานแบบไหนเนี่ยก็ตามผมมาดูได้เลยครับ เอาครับเริ่มแรกนะครับทุกคนก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างวิดีโอ description นี้นะครับเพื่อเปิดเจ้า template Notion ตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยทุกคนก็จะเห็นปุ่มที่มีคำว่า duplicate นะครับกด duplicate ตัวนี้เนี่ยเพื่อ duplicate ไปที่ Notion ของเราได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามาถึงตรงนี้แล้วใครยังไม่รู้จักว่า Notion คืออะไรหรือสามารถเปิดบัญชี Notion ได้ยังไงนะครับผมจะมีลิงก์วิดีโอที่ผมเคยพูดไปไว้นะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูข้อมูลได้ครับว่าโปรแกรมนี้มันดียังไงนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณมีบัญชี Notion แล้วนะครับกด Duplicate ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วยบัญชีของคุณนะครับก่อนที่จะเลือกไปที่ Database ที่คุณต้องการเนาะหลังจากที่ Copy Database มาแล้วเรียบร้อยนะครับหน้าตาของเจ้า Notion Pomodoro Template เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า template นี้เนี่ยจริงๆแล้วผม ไม่ได้ทำขึ้นมาเองตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าผมได้แรงบันดาลใจจาก template ของ Grid 50 นะครับซึ่งเป็นเจ้าที่รวม template มากมายนะครับแล้วก็ Pomodoro Template เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองครับซึ่งก็เป็น template ฟรีที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครถนัดภาษาอังกฤษนะครับอยากใช้ของ Grid 50 เนี่ยก็กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับมาที่ template นี้มีอะไรบ้างนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีเป็นนาฬิกาจับเวลา pomodoro ครับก็คือเป็น 25 นาทีนะครับกดตรงนี้ได้นะครับเวลาก็จะเริ่มนับถอยหลังนะครับอยากจะรีเซ็ตก็กดตรงนี้นะครับแล้วเกิดว่าทำครบ1เซตเนี่ยเราอยากจะเบรกก็กดปุ่ม short break ตรงนี้มันก็จะจับเวลาเป็น 5 นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำครบ 4 เซตนะครับเราอยากจะพักนานๆเนี่ยก็กด long break ตรงนี้ก็จะเป็น 10 นาทีนะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมีหลักการ pomodoro เขียนไว้ให้ครับแล้วก็ในวันนี้ครับถ้าเกิดว่ามีงานอะไรเนี่ยเราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้นะครับวิธีการที่ผมใช้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมอยากจะโฟกัสทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จะมาใส่ไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับว่าวันนี้เราอยากจะทำงานอะไรเสร็จบ้างนะครับ วิธีการคือให้เราลากคลุมทั้งหมดนะครับ ให้เราเอาเมาส์ลากคลุมทั้งหมดแบบนี้แล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก delete นั่นเองครับอันนี้เราก็จะเป็นการเริ่มวันใหม่นะครับ พอเริ่มวันใหม่เนี่ยให้เราเลือกเลยครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าวันนี้ผมอยากจะทำ4อย่างนะครับ อ่านหนังสือสอบภาษาอังกฤษ ทบทวนภาษาญี่ปุ่น เขียนเรียงความภาษาจีน แล้วก็โพสต์ blog post 1อันนะครับ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือเรามาตั้ง target กันครับว่าในงานแต่ละอย่างเนี่ยเราอยากจะทำสักกี่ pomodoro นะครับ ซึ่งก็ pomodoro ละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ คือ 25 นาที เราก็เลือกไปครับ สมมติผมอยากจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ทบทวนภาษาญี่ปุ่น 1 ชั่วโมงนะครับ อ่านภาษาจีน 2 pomodoro มันก็จะขึ้นสถานะนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือ หลังจากที่เราตั้งงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เริ่ม pomodoro ของเราครับ สมมุติถ้าเกิดว่าทำเสร็จแล้วเรียบร้อย1 pomodoro นะครับ เราก็มาใส่ครับว่าเราทำไปแล้ว 1 อัน มันก็จะขึ้นสถานะมาครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ less productive เพิ่งทำไปอันเดียวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำสมมุติถ้าเกิดว่าผมทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ งานไหนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กถูกข้างหน้านะอย่างนี้สมมุติถ้าเกิดว่าจบวันแล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยเราทำผลงานได้ดีหรือไม่ดีเนี่ย ลงมาข้างล่างครับ จะมีสรุปผลการทำงานประจำวันให้นะครับ ก็จะบอกครับว่าวันนี้อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ได้ pomodoro ไปทั้งหมด 7 เซตนะครับ 3.5 ชั่วโมงโดยประมาณ มีงานสำเร็จ 3 อัน แล้วก็สำเร็จไปทั้งสิ้น 75% ครับทำให้เรารู้ครับว่าวันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ระบบ pomodoro ช่วยให้เราได้งานอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเอาระบบนี้ไปใช้ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมแนะนำที่เทคนิคที่ผมใช้เองก็คือ เราอาจจะตั้งเป้ากับตัวเองครับว่าถ้าสมมติวันนี้เราทำครบทุกงานครบอย่างน้อย 8 pomodoro เราจะให้รางวัลตัวเองเป็นไอติม 1 แท่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้เรามีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็นเหมือนผมทำก็ได้นะครับ ก็คือผมมักจะตั้งรางวัลตัวเองไว้ครับว่าเดือนนี้เนี่ยเราอยากได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นหูฟังนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเดือนนี้เนี่ยเราทำงานของ pomodoro เนี่ยเสร็จอย่างน้อยใน 20 วัน เราก็จะได้ซื้อหูฟังในสิ้นเดือนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เป็นเกม challenge ตัวเองครับว่าเราจะทำได้ไหมแล้วก็เราจะได้สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าในสิ้นเดือนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้ดูครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนทำงานได้ productive แล้วก็ได้งานมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ หรือมีเทคนิคอะไรที่อยากจะแชร์ในการช่วยทำงานดีขึ้นนะครับ อยากจะคอมเมนต์ตรงไหน หรืออยากจะให้ผมปรับปรุงตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ